เราเป็นแฟนกันจริงไหม
<laughs> จริงคนนี้ไม่ได้โกหกต้องเชื่อสิ
คบกันนานยัง
ก็นานแล้วพอสมควรหลายปีนะฮะ
11 ปีได้
จอยเป็นคนน่ารักนิสัยดีประทับใจเพราะว่าจอยเป็นคนที่สู้ชีวิตเต็มที่เจออุปสรรคแล้วก็ยังเดินต่อไม่ยอมแพ้
บุญรอดตัวจริงมาแล้ว
<laughs> อย่าเพิ่งอิจฉานะ
หลายคนคงคุ้นหน้ากับปีเตอร์ ทูนสตระฝรั่งหนุ่มตาน้ำข้าวที่เป็นที่รู้จักมาจากละครเรื่อง ผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดกันได้อยู่บ้าง ซึ่งในปัจจุบันเขาก็ยังคงทำงานแสดงอยู่ในประเทศไทย แต่สิ่งที่ทำให้ชื่อของเขากลับมาเป็นที่พูดถึงกันอย่างหนักในโลกโซเชียลอีกครั้ง ก็เพราะว่าชาวเน็ตตาดีบังเอิญไปเห็นสาวรายหนึ่งโพสต์รูปโพสต์คลิปกับสามีที่มีใบหน้าละม้ายคล้ายกับปีเตอร์ ก่อนที่สาวรายนี้จะเฉลยว่าสามีของเธอนั้นก็คือหนุ่มปีเตอร์นี่แหละ ตัวจริงเสียงจริงจ้า แล้วก็คบกันมานานถึง 12 ปีแล้วด้วย ซึ่งล่าสุดทั้งคู่นั้นก็ได้พากันควงแขนออกรายการคุยแซบโชว์เล่าถึงเส้นทางความรักที่ระหว่างทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่สุดท้ายแล้วคนที่ใช่ก็คือคนที่ใช่ โดยจุดเริ่มต้นของทั้งคู่นั้นก็เรียกได้ว่าพรหมลิขิตเย้ยพรหมลิขิตบันดาลชักพาดลให้มาพบกันทันใด เพราะว่าหนุ่มปีเตอร์ได้เดินทางไปรับประทานอาหารยังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งจอยทำงานอยู่ทำให้ทั้งสองคนได้เจอกันในห้างแห่งนั้น โดยปีเตอร์เป็นฝ่ายที่ปิ๊งรักจอยก่อนและเข้าหาเพื่อทำความรู้จัก แต่ด้วยกำแพงภาษาทำให้จอยเลือกที่จะหลีกเลี่ยงไม่คุยกับปีเตอร์ ก่อนจะมาทราบในภายหลังว่าปีเตอร์สามารถสื่อสารพูดภาษาไทยได้ และทำให้ทั้งคู่เปิดใจแล้วก็คุยกันเรื่อยมา โดยปีเตอร์เปิดใจว่าประทับใจที่จอยเป็นคนจิตใจดี ขยันแล้วก็เรียบร้อย แม้ในตอนนั้นจอยจะอยู่ในสถานะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกติดวัย2 ขวบมาด้วย แต่ปีเตอร์ก็ไม่ได้รังเกียจ กลับกันปีเตอร์รักลูกของจอยประหนึ่งว่าเป็นลูกของตนเอง และเนื่องจากจอยมีสุขภาพที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก เพราะเธอป่วยเป็นโรคทาลัสซีเมียตั้งแต่กำเนิด เริ่มให้เลือดมาตั้งแต่ 4-5 ขวบ ทำให้ร่างกายรับธาตุเหล็กเกิน จึงทำให้ต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งก็ได้ปีเตอร์มาเป็นคนเฝ้าไข้ดูแลไม่ห่าง นอกจากนี้อีกหนึ่งอุปสรรคที่ทำให้ปีเตอร์และจอยมั่นคงในความรักมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือคำดูถูกของผู้คน ที่มองว่าทั้งสองคนไม่เหมาะสมกันบ้าง บางก็เหยียดเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกของจอยไล่ให้ไปทำหน้าใหม่ก็มี บางก็บอกว่าสวยนะ แต่ไปทำจมูกตัดกรามเล้ากรามทำให้หมดเลย ซึ่งจอยก็ไม่เคยอยากตอบโต้เขา แต่ก็มีแฟนคลับที่น่ารักมาก เป็น FC เขาก็ตอบกลับแทนทุกอย่าง ซึ่งคำพูดแง่ลบทุกอย่างที่คนอื่นเขาพูด เขาวิจารณ์ ก็ไม่ได้ทำให้ปีเตอร์รักจอยน้อยลงเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งหลังจากที่เรื่องราวความรักของปีเตอร์และจอยถูกเผยแพร่ออกไป หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น พร้อมชื่นชมในความรักของทั้งสอง โดยเฉพาะกับจอย ที่ถือได้ว่าเป็นผู้หญิงที่มีทัศนคติที่ดี และการวางตัวที่ดีมากด้วยเช่นกัน และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความรักดีๆ ที่ทำให้ใครหลายคนเห็นว่าบุพเพสันนิวาสและพรหมลิขิตนั้นมีอยู่จริง ไม่ว่าจะเชื้อชาติไหน หรือพูดภาษาอะไร หากเขาเป็นคนที่ใช่ยังไงแล้ว ก็จะต้องได้ครองรักกันอย่างแน่นอน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ